คือจริงๆเนี่ยที่มาชื่อเมืองพิมายเรานะโอเรามีหลายแนวทางหลายแนวคิด เพราะว่ามีหลายคนที่เล่ากันมาเนาะแต่ที่ดังที่สุดหรือที่คนรู้จักเยอะที่สุดก็คือจากตำนานท้าวปาจิตอนางอรพิมนี่แหละ ก็คือก็เป็นตำนานความรักที่เล่าสู่กันฟังแล้วแต่ที่เนี่ยที่เล่าสู่กันฟังเนี่ยมันมีในพระสูตรด้วย คือปราจิตพระกุมารพระสูตรถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดนะประมาณนี้แหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูในรายละเอียดเพราะเป็นภาษาพระเราไม่ได้อ่านเนาะเนี่ยเรื่องราวมันก็คือท้าวปาจิตมาลักกับนางอรพิมเสร็จแล้วท้าวปาจิตก็กลับบ้านกลับเมืองขนขันหมากมาสู่ขอแล้วนางอรพิมระหว่างรอก็มีเหตุให้ถูกเกือบจะจับแต่งงานกับท้าวพรหมทัต แล้วที่เนี่ยจังหวะหนึ่งท้าวปาจิตกลับมาแอบมาหา นางอรพิมก็ดีใจมากท้าวปาจิตเปิดหน้าต่างแอบเข้าบ้าน เจอนางอรพิมนางอรพิมหันมาเห็นดีใจมากเรียกว่าพี่มา ที่นี่เขาว่าพี่มาเนี่ยมันเป็นภาษากลางเนาะบ้านเองก็เรียกพี่มา
พี่มา
พี่